สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่อ่างทองนะครับที่นี่คือบ้านรักน้ำคาเฟ่อยู่ตรงข้ามกับสำนักงานกรมที่ดินจังหวัดอ่างทองครับที่นี่คือร้านอาหารแล้วก็มีสวนสัตว์อยู่ข้างในด้วยครับหลายคนยังไม่รู้ว่าอ่างทองก็มีสวนสัตว์แล้วนะครับเป็น MiNi ZOO เล็กๆมีสัตว์ต่างๆมากมายไว้ให้เด็กๆได้เพลิดเพลินกันครับบรรยากาศก็อยู่ริมบึงน้ำขนาดใหญ่อากาศดีนะครับช่วงนี้ลมหนาวกลับมาอีกรอบแล้วเหมาะมากกับการไปนั่งชิลๆนั่งกินลมชมวิวชิมอาหารอร่อยแล้วก็พาเด็กๆมาเที่ยวกันครับพอเดินข้ามสะพานมาเนี่ยก็จะมาเจอกับเจ้าไดโนเสาร์ตัวใหญ่ครับจุดนี้ก็สามารถมาถ่ายรูปกันก่อนได้มีสนามเด็กเล่นนะครับมีบ่อทรายให้เด็กได้ไปเล่นกันตรงนี้ก็จะเป็นกรงนกแก้ว sun conure ครับเป็นนกแก้วที่มีสีสันสดใสสามารถเดินเข้าไปถ่ายรูปกับน้องในกรงได้ด้วยสำหรับค่าเข้าสวนสัตว์ MiNi ZOO นะครับแค่คนละ20 บาทเท่านั้นเองแล้วก็จะมีอาหารสัตว์จำหน่ายด้วยครับแล้วสวนสัตว์ที่นี่ไม่ได้มีแค่หมูหมากาไก่นะครับมีสัตว์หลายสายพันธุ์มากๆบางอย่างเนี่ยเราอาจจะยังไม่เคยเห็นด้วยซ้ำอย่างตัวนี้ก็คือพาตาโกเนียนมาร่านะครับเป็นสัตว์ประเภทฟันแทะที่มีใบหน้าและมีหูรูปทรงคล้ายกระต่ายแต่ส่วนลำตัวเนี่ยจะคล้ายกวางขนาดเล็กนะครับมีต้นกำเนิดอยู่นู่นเลยครับแถบทวีปอเมริกาใต้ครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือ meerkat ครับที่ชอบอาศัยอยู่ตามทะเลทรายนะครับที่เราเห็นตามการ์ตูนนั่นเองจะเป็นสัตว์ตระกูลพังพรครับจะชอบกินพวกหนอนพวกแมลงต่างๆที่นี่ก็จะมีหนอนขายให้สำหรับเจ้า meerkat ด้วยนะครับมีม้าด้วยครับอยู่ในกรงเดียวกันกับแพะแคระน่ารักมากเลยแพะแคระนี่ก็คือโตเต็มที่ของมันแล้วนะครับก็จะตัวแค่นี้แหละถัดมาก็จะเป็นเป็ดหน้าผีครับชื่อน่ากลัวแต่หน้าตามันน่ารักมากเลยนะครับแล้วก็จะมีเจ้าแรคคูนครับนอนสบายใจเลยสามารถเดินเข้ากรงเอาอาหารให้มันได้ด้วยครับมันดูเป็นมิตรและไม่ดุเลยครับมีกวางดาวอินเดียด้วยตัวมันจะมีลายจุดๆเหมือนดาวนะครับข้างๆกันก็จะเป็นกรงแพะที่มันเพิ่งคลอดลูกออกมาโอ้โหลูกมันน่ารักมากเลยครับตาบ้องแบ๊วเชียวแม่มันร้องใหญ่เลยต้องเอาคืนแล้วละครับแล้วก็มีนกกระจอกเทศครับดูในนี้เหมือนตัวเล็กนะแต่มันสูงกว่าคนอีกนะครับแล้วก็เดินเข้าไปเรื่อยๆก็จะเจอนี่เลยครับฟาร์มแกะที่เขาทำบรรยากาศเหมือนอยู่เขาใหญ่เลยครับสามารถเข้าไปให้อาหารเข้าไปถ่ายรูปได้ครับโอ้โหบรรยากาศดีมากเราไปช่วงเย็นๆนะครับเดี๋ยวมาดูอาหารกันบ้างดีกว่าเมนูที่นี่ก็จะเป็นพวกกุ้งปลาแม่น้ำนะครับมีส้มตำอาหารอีสานกับข้าวกับแกล้มครบเครื่องเลยครับอาหารก็จะทำแล้วเสิร์ฟผ่านกระเช้ามาโอ้โหนี่เลยไอเดียดีมากเพราะครัวเขาอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับผมซุ้มอาหารก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งอาหารเรามาครบแล้วครับเริ่มกันที่กุ้งเผาเลยครับจานนี้400 บาทที่นี่จะใช้เป็นกุ้งเป็นๆเลยนะครับเผาให้เนื้อสุกกำลังดีมีน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆกินด้วยกันหรือใครจะกินข้าวกุ้งแกะแบบนี้ก็ง่ายดีครับแกะกุ้งไว้เลยนะเป็นหน้าที่ของคุณผู้ชายนะครับวางเรียงบนข้าวแล้วก็บีบมันจากหัวกุ้งลงไปราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดแค่นี้ก็ฟินได้แล้วครับต่อกันที่แกงส้มแปะซาปลาช่อนราคา280 บาทนะครับเมนูยอดนิยมของใครหลายๆคนปลาช่อนทอดราดด้วยน้ำแกงส้มรสจัดจ้านทั้ง3รสเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดนะครับกินกับผักต่างๆที่ขาดไม่ได้เลยคือผักกระเฉดครับแกงส้มอร่อยมากครับเมนูต่อมาเป็นต้มยำขาหมูตัวขาหมูก็จะตุ๋นมาจนเปื่อยแล้วแล้วก็กินกับน้ำต้มยำแซ่บเปรี้ยวนำแล้วก็หอมพริกขั่วด้วยครับมาในหม้อไฟร้อนๆราคา180 บาทอาหารทะเลก็มีนะครับหอยนางรมทรงเครื่องราคา120 บาทครับมาเป็นชุดพร้อมน้ำจิ้มต่างๆมีทั้งน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำพริกเผาซอสพริกกินกับหอยนางรมสดๆเนื้อหวานๆครับเมนูต่อมาเป็นห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนก็จะประกอบไปด้วยปลาหมึกกุ้งหอยและมีเนื้อปูผัดกับพริกแกงกะทิและไข่เพิ่มความหอมด้วยใบโหระพาเสิร์ฟในลูกมะพร้าวลูกใหญ่ราคา 180 บาท แล้วก็จะมีขาหมูเยอรมันด้วยครับขาหมูทอดหนังกรอบเนื้อนุ่มสไตล์ตะวันตกในชุดจะเสิร์ฟมาพร้อมกับสลัดและเฟรนช์ฟรายครับต่อมาเป็นผัดฉาปลาคังนะครับราคา180 บาทเนื้อปลาสดดีรสชาติก็เข้มข้นด้วยสมุนไพรต่างๆทั้งกระชายพริกไทยอ่อนพวกนี้กินแล้วได้ประโยชน์มากเลยนะครับเมนูต่อมาก็จะเป็นเมนูแนะนำของร้านเลยชื่อเดียวกับร้านนั่นคือปลาทับทิมรักน้ำครับเป็นปลาทับทิมเอาไปทอดแล้วก็ทำน้ำยำโบราณนะครับใส่น้ำพริกเผาใส่กะทิมีกุ้งมีหมึกลงไปด้วยนะครับราดบนเนื้อปลาทอดโรยด้วยหอมเจียวแล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์ทอดเป็นยำที่มีรสชาติละมุนละมุนออกหวานนำเล็กน้อยอร่อยครับกินง่ายไม่ได้จัดหรือเผ็ดมากเกินไปจานนี้280 บาทนะครับแล้วก็มีเมนูกุ้งอีกสัก2อย่างเป็นกุ้งกระเทียมพริกไทยก็จะเข้มข้นหนักพริกไทยดำนะครับราคา250แล้วก็มีกุ้งทอดราดด้วยเครื่องผัดพริกเกลือครับมีพริกกระเทียมคั่วกรอบๆโรยมาข้างบนราคา250 บาทนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยกุ้งกระเบื้องเมนูกินเล่นที่กรอบนอกนุ่มในไส้กุ้งเน้นๆกินกับมายองเนสแล้วก็มะนาวฝานบางๆช่วยเพิ่มรสชาติสดชื่นและตัดความเลี่ยนอันนี้150 บาทครับส้มตำอาหารอีสานก็อร่อยนะครับตำป่าจานนี้ก็60 บาทเครื่องแน่นๆแบบนี้เลยแล้วก็อันนี้เป็นตำหลวงพระบางครับ70 บาทมีลาบเป็ดด้วยนะครับลาบเป็ดก็เครื่องเยอะครับราคา100 บาทเครื่องดื่มก็มีหลากหลายเมนูนะครับทั้งกาแฟชาเขียวชาไทยครับช่วงเย็นๆก็มีดนตรีสดด้วยครับแล้วก็มีการแสดงโชว์ของทางร้านนะครับมีน้องๆมัสคอตของที่ร้านมาเป็นรอบๆให้เราได้ถ่ายรูปให้เราได้กอดนะครับน้องๆก็เต้นกันอย่างสุดเหวี่ยงเลยครับก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอ่างทองเลยนะครับเราเองก็มาเป็นครั้งที่2แล้วแล้วก็รู้สึกประทับใจแล้วก็รู้สึกว่ามีอะไรใหม่ๆมาตลอดเลยนะครับคนอ่างทองและใกล้เคียงห้ามพลาดเลยครับบ้านรักน้ำคาเฟ่เขาเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 11 โมงถึง 4 ทุ่มเลยครับเดี๋ยวจะแปะพิกัดรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปนะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกดติดตามเพจแดกดึกไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ